สวัสดีค่ะ พบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะ เสนาอยุธยานะคะ วันนี้เราจะมาดูมังกรทองซึ่งแปลงเป็น Dragon Eye เอออันนี้นะ ลูกค้าชาวใต้เหมือนเดิมนะคะ มาทำแฝดเหมือนรถอีกคันหนึ่งที่เคยทำไปเมื่อประมาณปีกว่าๆเนาะอันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นสีเทานะคะ แปลงเรียบร้อยแล้ว
สวยอยู่
สวยๆอ่ะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเลยนะคะ body อ่ารอบนอกประมาณนี้นะคะ ก็คือมังกรแปลงเป็น Dragon แล้วก็จัดสรรห้องเครื่องใหม่เป็น สามพัน วี จี เอส เออตัวนี้นะคะ เป็นรางบนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยูโฟ
ไอ ดี ออกข้างสวยสดงดงามนะคะ แล้วก็เป็นระบบน้ำมันนะคะปั๊มติ๊ก regulate ถัง A นะคะ แล้วก็เก็บห้องเครื่องเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะคะเออลูกค้าเน้นเป็นโทน clean clean นะคะ เน้นดำแดงเออดำแดงออกเทาอะไรประมาณนี้เราก็จัดให้ตามคำขอของลูกค้านะคะ พร้อมเทอร์โบปากสี่สี่หนึ่งลูกนะคะ ปั๊มซิ่งหัวฉีดซิ่ง remap เรียบร้อยแบบเยอะมากจริงๆคันนี้เอาเป็นว่าออก all new หล่อๆได้หนึ่งคันเลยคันนี้นะคะ แต่มันเป็นความชอบของแต่ละคน
ก็แค่ ช่วงล่างที่ทำนี้ก็มีห้าหมื่นกว่า แค่ช่วงล่างคือมันเก่าไงมันเก่ามันเป็นมังกรไง
ทำไมถึงแพงเอ่ย อืม
มันลึกอ่ะมันลึกใช่มันขับไม่ได้เลยมันยกไว้หมดเลยอันนี้เราแปลงเป็นเบรกมือเบรกมือคนตรงคนตัวเราแปลงหมด
อืมแปลงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราจะมาตัดดูความไวอีกทีนึงว่า เออเราจะเรียกว่าอะไรดี
ไม่รู้วิ่งได้เท่าไหร่แต่ว่ายังไม่ได้ขับเลยนะตั้งแต่ทำมาเสร็จเนี่ยก็จอดอย่างเดียวเพราะอู่ที่ที่ร้านงานเยอะมากไม่มีเวลาจะขับ
อ่าเดี๋ยวเราจะบอกทีว่าเป็นอ่ะมังกรทอร์นาโดเราเรียกอย่างนี้ดีกว่ามังกรทอร์นาโดสีเทาของชาวใต้คันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะวิ่งได้สักประมาณเท่าไหร่เนาะ
เพราะว่าคานท้ายก็ขึ้นแล้วเป็นเป็นเป็นดีแม็กแล้วอะ
อืมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วในในในส่วนของลูกค้าเองนะคะ
ขึ้นหมดแล้ว
เรามีหน้าที่จัดสรรเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์แล้วก็ไล่ระบบความแรงแล้วก็เพิ่มเติมความสวยงามให้กับรถยนต์คันนี้นะคะมาเปลี่ยนรถคันเก่าเป็นรถคันใหม่กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราตัดมาดูความไวทางด้านในนิดนึงนะคะ เราตัดมาดูภายในกันนะคะ เราแปลงให้ใหม่เรียบร้อยเลยสำหรับมังกรทอร์นาโดคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องลงกล่องหลักเราแปลงให้หมด
แต่ว่ามันได้เป็น เอ่ออันนี้ตัวเก่าหน่อย คอนโซลเก่าหน่อยเพราะว่ามันมันมันเล็กไงห้องเครื่องเขาเล็กมากอ่ะ
body รถข้างในมันเล็กกันเนอะมันจะใช้เป็นตัวแบบใหม่ๆเลยไม่ได้
ใช่ มันต้องตัดหมดตัดเยอะแต่ขอรัดหน่อยเพราะว่าไม่เคยขับเหมือนกันคันนี้นะทำช่วงล่างมาเสร็จก็ มาลอง
ไม่มีเวลาขับมากเนอะอันนี้เราก็ไล่เกี่ยวกับเรื่องความแรงอย่างเดียววันนี้ก็มีโอกาสขับก่อนส่งใต้ให้กับลูกค้านะคะ
ไม่มีเวลาขับไม่มีงาน
อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์หัวจะทิ่มชิบหาย อ่าไปแล้วค่ะ เครื่อง สามพัน นะคะ อ่า วี จี เอส นะคะเทอร์โบปากสี่สี่นะคะ remap เรียบร้อยแล้วนะคะโดยช่างริน
แต่ใช้บูทไม่เยอะ
โอ้ประมาณสักสามสิบปอนด์เนาะ
ใช้บูทหน่อย
ยืนพื้นเลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ สองร้อยนะคะ
ร้อยยี่อ่ะ
สองร้อยยี่สิบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามเพจ Facebook ของทางร้านด้วยนะคะคุณจะมีความรู้มากมายถ้าติดตามเพจ Facebook เราโหน่งดีเซลแรงดีๆไม่มีทรยศค่ะสวัสดีค่ะ